ขมันว่าเลขมันเข้าเนาะแนวแนวทางมันเข้าเนาะ
ครับ
แม่รู้ดีใจนะเออแม่บ่คิดว่าสิเป็นจังซี่นะ
อ๋อครับ
มันตัวเดียวแม่นเลขรัฐบาลไทยกูสิเหยียบให้เบิ่งหกตัวกูบ่บอกลูกกูพอนะ
โอ
อื้ มบอกคักบอกแน่
ครับ บอกคักบอกแน่เนาะ
เออ เถียงกันกับย่าแม่
ครับ
ห้องขึ้นแม่ก็เขียนได้เบิดแล้วเนาะเนี่ยแม่จำได้เบิดเวลานั้นแม่ค่ะแม่ติดจำความฝันของแม่
ครับ
ลุกขึ้นแม่ต้องนั่งสติใส่พระแม่ญี่ปุ่นมันไปน้ำแม่น้องนี้ ปู่ดำไปน้ำแม่แม่
ครับ
ก็นี่เห็นก็ไปบอกแม่ยังไม่ทั้งทีละ พอดีเจ็บที่เข้ามาว่า เก้าศูนย์กับอันอันคนละครึ่งพนะว่าเก้าศูนย์กับคนละครึ่ง แม่เรียกว่าอัน
อ๋อ
อัดศูนย์หกกับคนละครึ่งน่ะอัดศูนย์หกเริ่มแม่ว่าสี่พนะ
ครับ
อันนี้ เลขทูปที่แตก มื้อนี้ละแม่ว่าสิละอวยหัวนี่เด้อเพิ่นก็อวยหัวเป็นหกหกศูนย์เนาะ
อ๋อ ครับแม่
น้องนี้บ่ได้อวยหัวไปถาเพิ่นเนาะ
ครับ
แต่เพิ่นโทรไปแม่ก็อวยให้เพิ่นแต่ผู้เฒ่าก็หลงลืมธรรมดาอันบ่ล่ะ
ครับ
ก็ต้องแนะนำเพิ่น บาดนี้แม่ก็บอกว่า ปู่ดำมันบ่ให้ตรงเด้อหาเก้าสามให้ซื้อหาเก้าสี่น้ำแน่
อ๋อครับ
ก็ ที่เก้าสามน้ำแน่น้องนิ้วก็ไปเขียนที่เจ็ดเก้าน้องนิ้วบ่ได้ลงที่เก้าสามให้เพิ่น นั่นล่ะในคลิปแม่ก็ได้เว้าอยู่ในที่เก้าสามเนาะ
ครับ ครับ มี เก้าเก้าสี่อยู่ครับแม่
ตัดซื้อ แม่น
ครับ
มันก็ถือตัดซื้อนะ
ครับ
อืม โอ้น้ำห้องไห้คนละครึ่งหลายปวดเนาะ
อ๋อ ครับ
หลายมันนี่แม่ก็เลยบอกเพิ่นไปสายบ่ายหนึ่งบ่ายสองได้โอ้ยประกัน อาเท่าเขียนเขียนไปละน้องนี่
ครับ โอ้ ถูกกันเยอะเลยใช่ไหมครับแม่
ถูกเยอะสายใหม่เลยแม่
อ๋อ ครับ
ดีใจเพิ่น เออ ถูกกันสนั่นมันไหวปู่ดำ เออเท่าเดี๋ยวนี้แหละถูก
ครับ
อืม อันนี้แม่ก็เลย โอ้ยน้องนี่ไปที่หยังนี่เนาะกันดอกผู้ใดก็ว่าว่างเพิ่นก็ไปหาชายทำหม่องอื่นเพิ่นสิบ่ว่างติแม่ได้ว่างติ
ครับ ครับ
เพิ่น
อืม
อยากให้มาถ่ายทำน้องเป็นหยังดอกว่าลีมันสิเข้าโค้งสุดท้ายนะ
อ๋อ ครับแม่
อืม
อืม
แบบนี้แม่ก็เลยไป จุดธูปปู่ย่านำหลานอีกอู้อยู่บุรีรัมย์พุ่นล่ะ ไปจอดรถในบ้านเขาล่ะจุดธูปก่อนสิมาเป็น ก่อนก่อนสิไปมันต่ออันนี้เว้าย้อนคืนอีกเนาะ
ครับ
ค่ะ
นี่เป็นลีกปู่ย่าให้หนึ่งเก้าสี่แม่นางนี้
อ๋อครับแม่
อืม โอ้ยวันนี้เราก็ไปซุกใส่ทะเบียนรถอันแก้ศพ พี่น้องนี่บัดนี้ เออ
ครับ
แม่ก็ไล่รถไปนี่นี่นี่รถ รถพอแก้ศพเก้าสี่ก็จังมีแนวปัดแม่ให้ไปเฮ็ดนะ
อ๋อ ครับ
อืมแล้วเว้นนี่เอฟซีไฟเห็นมันก็สิถือหลายอยู่ละ
ค่ะ
ครับ
โอ้
เด็กมีเซนส์ก็แม่นคือกันเดะค่ะแม่
ดีใจน้ำเพิ่นอยู่ หืม
เด็กมีเซนส์ก็แม่นคือกันเดะค่ะ มื้อนั้นเพิ่นให้ สี่เจ็ดเก้า บ่พี่นิว
ที่เก้า
อืม
ค่ะ
บอนที่เจ็ดเก้าอันลงผิดเด่นอันแม่เว้าไปว่าที่เก้าสาม
อ๋อครับแม่
นี่ วันนี้ตัดไอ้ไปตัดซื้อเพิ่นก็ซื้ออยู่ดอกล่ะอืม นั่นแหละ มันมีเส้นกับแม่นแม่นเท่าเดี๋ยวนี้ล่ะ
ค่ะ
ครับ
บัดนี้ เพิ่นให้มาแล้ว อ่าแปดเก้ามันก็ไปออกกัน ต่างประเทศแล้วเนาะ
ครับ
อืมนั่นแหละก็ถือกันว่ากันมันนี้ อืม นี่เพิ่นน่ะ
อืม ครับ
อันนี้เพิ่นจะเพิ่นก็เขียนให้แล้วดิน้องนิว
โอ้ ครับ
ค่ะ
เพิ่นเพิ่น เพิ่นเขียนให้แม่ห้าแปดเก้าก็ไปออกต่างประเทศสามตัวน้อยนั่นออกต่างประเทศสามตัวนะ
ครับ ครับ
นี่จะไปออกกันศูนย์หาเพิ่นเขียนศูนย์หาล่างก็ไปออกต่างประเทศแล้วดิ
โอ้ ครับ
วันจันทร์ถือกันวุ่นว่ากันแม่กลับมาจากบุรีรัมย์นอนอีกแม่เรียนรีกันต่างประเทศน้ำคนอีกนะรัฐบาลไทยของนี่นะ
ครับ ครับ
คือพ่อกันวุ่นอีกเลยแม่ อืม
อ๋ออัน
อันนี้แล้วจุดทูปใจแล้วล่ะแล้วก็บอกเป็นตัวแล้วออกปากเล่นน่ะ
ครับ
อืม เด็กน้อยมีสินห้าแปดเก้าน่ะน้องนิ้ว
อ๋อ ห้าแปดเก้า
เออเป็นรัฐบาลเหมือนไทยเฮาน้ำเด้อนี่เด้อ
ครับ ครับ
ศูนย์ห้าล่าง
ครับแม่
อันนี้แม่ฝันได้บ่นี่
ครับ
แม่ฝันได้นี่ล่ะฝันว่าเลขออกแล้วพะนะบัดนี้เด้บอกว่านี่เกี่ยวกับมอไซค์เนาะบัดนี้
ครับ
ฝันว่าเลขออกแล้ว เก้าออกเก้าอันสามสามห้าศูนย์เก้าเก้าห้าพะนะ
อ๋อ ฝันว่าเลขออกเป็น สาม ตัวเลยใช่ไหมครับแม่
เออวันนี้แล้วตอบแล้วให้แล้วขอฝันตองวันเลย
ครับ
เลขออกแล้วเด้อ เก้าอันสามห้าศูนย์เก้าเก้าห้าพะนะ
อ๋อ ออกเป็นเลข หก ตัวเลยใช่ไหมครับแม่
เรียนตกหกตัวเลยแต่ว่าที่จริง
โอ้ รางวัล
ที่จริงน้องนิ้วนี่มันตรงกับมอไซค์แม่อยู่เด้กับไอ้น้องเส้นมีเส้นนี้
ครับ
อืม
เขียนเป็นเลข
แล้วแม่ฝันได้น่ะตัดตัดซื้อคือน้องมีเส้นก็คือศูนย์หาล่างเนาะ
หกตัว ครับ
อืม
อืม
ทีนี้จากมันก็ตัวเดียวกันก็หาแต่ต่อกับกลับเนาะกับของแม่ก็ก็เข้าหาเนาะ
ครับ
ตัวเดียวกันอีกแล้วกันเนาะ
อ๋อ อันครับ อันปู่ ปู่ดำนี่จะให้รางวัลที่ หนึ่ง เลยใช่ไหมครับแม่
โอ้ยให้รางวัลที่หนึ่งน่ะเด็ดกินไก่เนาะ
ครับ อืม
ที่ให้มาบอกแม่ต่อฝัน ติดกันกับปู่กับยาติดกันเนี่ยยาติดกับสุมากับผู้ที่สุดท้อเถียงกันเนี่ยฝันน่ะ
อ๋อ ครับแม่
มันเล้าดากันกับปู่ยาว่า อันให้ปู่เหยียบนั่นแม่เปียงมาเหยียบซะสูแถวก็นั่นคนนี้เราเลยติดแล้วเราเลยเหยียบให้นั่นแหละ ได้เป็นหลุยเป็นเลยกลับหัว
อ๋อครับ
เออ อันนี้วันนี้ปู่ดังนะว่าปู่เหยียบเองวันนี้พี่ไปบอกลูกปู่นะ
อ๋อ ครับแม่
อันนี้ สามห้าศูนย์เก้าเก้าห้าไม่จำได้เบอร์เด็กน้องนิ้ว
ครับในความฝันใช่ไหมครับแม่
แม่น อืม บัดนี้มันไปตรงกันกับไอ้เด็กเรามีเส้นเนาะ
ครับ
อืมนั่นแหละ โอ้ตรงกันกับแท้บัดนี้บอกเอฟซีอาดาวเด้อแต่ดอกหาซื้อลอตเตอรี่ศูนย์หาไว้หลายๆบอกเพิ่น เพราะว่างวดว่าหันมันคนละครึ่งโพดหลายโพด นั่นน่ะ โอ้สันดอก มาบอกครับแต่เนาะนักใหญ่ต้องวัดน่ะน้องนิ้ว
ครับ ครับ
อืม มาแม่ว่าจะเป็นยังบุญอีกใครแน่สันดอกว่า
ครับ
แต่เราก็บ่รู้ที่งวดต้องกันก็ได้เนาะของสามตัวเนาะ
ครับแม่
ตอนนี้ลูกกลับหัวอีกคน
ครับกลับกลับหัวอยู่ครับแม่ <chuckles>
พี่พี่ไปดิโอ้ยนี่ปู่ดำแตกแล้วถูกแล้วสิ งวดนี้มาบอกเป็นโตเลยว่า
ครับอัน
ดูบัดนี้แม่ติจุดมืออื่นนี่เด้แม่ติจุด
ครับ
ไอ้เลี้ยงไก่อีกมืออื่นแม่ขอแล้วว่าจิ ขอแล้วอีกจุดจุดไก่อีกนะกินแล้วจุดจุดธูปก็ผิดนะ
อ๋อครับ
เลี้ยงไก่แล้วก็จุดธูปอีกขออีกมันสิเป็นตัวนี้บ่ลูกฝันก็ไปบอกคักแท้ที่ว่าที่ล่ะ
ครับ
ลูกฝันก็ไปห้องบอกคักแต่ยันถ้าบ่ได้เพราะว่างวดบ่หันมันโค้งสุดท้ายบ่ได้สัมภาษณ์เนาะ
ครับ
ส่วนนี้ก็สิมาห้องนี้ตัวเมาเหล้าเมาอั่นไก่เมาเหล้า อืม
ครับอันอันขออนุญาตถามแม่หน่อยครับ
เหยียบแจ๊
อันสามห้าศูนย์เก้าเก้าห้าเนี่ยปู่ดำท่านเป็นคนมาบอกใช่ไหมครับแม่
แม่น
อ๋อครับ
ตะว่าตะปูตะว่าตะปูตะยาเหยียบต่างประเทศภาคหลายแล้วจะเหยียบแข้งนะแล้วไม่ได้เหยียบอัน แล้วสิเหยียบเองใหญ่ของตัวงวดนี้
อ๋อครับ
แข่งกันว่าปู่กับย่ากับปู่ดำมีสาม สามองค์นี้สามคนนี่แม่นนะขึ้นไอ้อยู่กับเพิ่นอยู่นี่
อ๋อครับ
มันสิซอยกันนะอืม
ครับ
แต่เมื่อคืนผิดมือแม่ฝันน่ะผิดกันนะว่า
ครับ
อืม ปู่ดำก็เมาญาติปทุมมาก็พี่สุโธก็บอกเลขแม่นก็เถียงกันว่าว่าปู่ดำเมาเถียงปู่ดำก็เถียงไปเหยียบ นี่หลุดอีกเด้อพนันหลุดเป็นสองตัวอีกเด้อพนันเถียงกัน
อ๋อครับแม่
ปู่ดำก็เมาแล้วเหยียบหลุดเขาสองตัวตั้งประเทศว้าหนึ่งหนึ่ง
ครับ
ที่เขาสามตัวว่าเขานะคิดกันไม่ทำนิ้ว
อืมครับ
มันเป็นยาจริงเหรอแม่ฝันน่ะมันเป็นอีหลีนะแม่ฝันนั่นเป็นอีหลีเลยทุกงวดเลย
แต่ว่า ครับ
ถ้าถ้าเกิดว่าแม่ฝันในตัวนี้คือมันดี บ่ผิดบ่พลาดเลยนะ
ครับ
แม่ นี่ล่ะเราเขียดแทงแล้วว่ายาเหยียบจริงก็แล้วเราเหยียบไปดิเราเหยียบรัฐบาลใช้มานะเราเถียงกัน
อ๋ออันปู่ดำจะเหยียบให้หกตัวเลยใช่ไหมครับแม่
แม่มันต้องเขียดแล้วว่ายาเหยียบเขาดีหลายแล้วเหยียบแข้งยาหกตัว
อ๋อครับสาธุครับ
วันนี้ ไอ้ล่างศูนย์หานก็ไปเหยียบแข้งกันอีกงานนี่ไปเหยียบแค่รัฐอันต่างประเทศเนาะ <laughs> อืมโตเดียวนี่
อ๋อครับ นะครับผมและนี่ก็เป็นแนวทางของคุณแม่ปู่ดำคำหมื่นนะครับท่านผู้ชมเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมเนาะยังไงก็ฝากท่านผู้ชมไว้เป็นแนวทางนะครับปู่ท่านให้มาเลขหกตัวเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับผม ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ